สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฮะอะไรนะ ช่องที่รวมเรื่องราวสุดแปลก สุดงง และชวนให้คุณต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่า นี่มันเรื่องจริงใช่ไหมวะ วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่ผมได้ยินมากับหูตัวเอง แล้วก็ต้องร้องฮะอะไรนะ ออกมาเสียงดังลั่นร้านกาแฟเลยทีเดียว พร้อมที่จะงงไปด้วยกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสองสามวันก่อนครับ ผมนั่งทำงานอยู่ในร้านกาแฟร้านประจำ บรรยากาศเงียบสงบ จิบกาแฟอุ่นๆ ไปพลางพิมพ์งานไปพลาง สบายใจสุดๆ จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงลุงแก่ๆท่านหนึ่งคุยโทรศัพท์อยู่ข้างๆโต๊ะผม เสียงดังพอสมควร คือไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังนะ แต่เสียงแกดังจริงๆ ลุงแกพูดว่า เออ บุญไง บุญวันนี้จะไปหาอะไรกินกันดี แล้วก็เงียบไปพักหนึ่ง เหมือนกำลังฟังปลายสายพูด แล้วแกก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงแบบจริงจังมาก ว่าได้ได้ แต่ช่วยเอาถุงใส่กล้วยมาด้วยนะ ไม่ต้องถามมาถึงแล้วจะรู้เอง ผมก็ได้แต่ขมวดคิ้ว ถุงใส่กล้วย ผ่านไปสักพัก แกวางสายแล้วก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ก่อนจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกรอบ แล้วก็พึมพำกับตัวเองเบาๆ ว่าทำไมปุ่มเลขห้ามันถึงเป็นรอยบุ๋มกว่าปุ่มอื่นวะ หรือเรากดมันบ่อยกว่าปุ่มอื่น คืออะไรคือปุ่มเลขห้าที่แกกดบ่อยกว่าปุ่มอื่น เป็นไปได้ไงวะ ผมก็แอบมองแกจากโต๊ะตัวเอง แล้วก็เริ่มคิดตามนะ โทรศัพท์แกวันไม่ใช่สมาร์ทโฟน มันเป็นโทรศัพท์ปุ่มกด แล้วปุ่มเลขห้าที่ว่ามันบุ้มเนี่ย มันกดบ่อยกว่าปุ่มอื่นได้ไงวะ โทรออกรับสายก็กดปุ่มเขียว ปุ่มแดงพิมพ์ข้อความก็ต้องกดเลขอื่นๆด้วย อะไรคือปุ่มเลขห้าที่ถูกใช้งานอย่างหนักหน่วง จนบุ้มลงไปขนาดนั้น มันต้องมีอะไรแน่ๆ